สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด วินาทีสำคัญ ชาร์จสบางกองนะ ตัวมาครับ
มาเนาะมีอยู่แล้ว เออข้างในเลยซาด้วย นี่นี่ข้างในแหละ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 จะจับข้างในแหละ เออดิ ดีนี่ชี้กี่เลย มีตั้นนะ อย่างี้เลยเครื่องงี้เลย จะโดน เล่นเปรียตรงทางโดดโดด
เคลียร์แล้วเนอะไอ้ติโบตัวนะ โอ้มันจะปวดผูกกับเต้าหรือแทะ ก็ วินาทีสำคัญ
เนาะเรับเด้อเด้อ
นี่ดิ
มา
เนาะนั่นแหละ
ดีเลย อืม
โอ้ เมียนบ่อย
ตา
พอดีเลย
อ๋อพอดีโลนก็พอดีอยู่
โอ้
อืม
โอ้มันจะขี้แล้วนี่
โอ้ตีสาม
ก็น่าจะกิน
ฮะ
โอ้ ตั้งโถปุ๊บอยากขี้เลย
เอาเหอะตี
ไอ้นี่นะ ครับ กินไปนะ
เราผสมปูนไปแล้วเลยกันนะให้โอบอีกค่ะ
มันเปียกเลย
ฮะ
เปียกทำได้นะ เดี๋ยวอันเปลี่ยนกะมาเกิน หมอเลยเปลี่ยนหรือกาบุญ
เอามือเม่นให้โอบอีกเกมกี่ฮะ
เปียกทำได้นะ มีโอบเป็นหนักหนาเลย
แต่ที่ชมมันกรุ๊ปว่ากัน
อืม หมดดึงอบก็บอกทั้งดึงเละอันตัว
อืม
วินาทีสำคัญ ตดแตก ใส่หน้าวิศวะ หนีเกือบไม่ทัน เกือบเป็นลมคาห้องน้ำ เจอระเบิด จิกเรไอเยงกว่า
เรื่องเลยสั้นนี่นะ
ต้มจุหนอะไรจะหา
อ๋อหมดมองเลย
อากีกี่ดอกสองลูกเออนี่มันต้องกินเจ้าวะ วินาทีสำคัญ ห้ามขึ้นไปนั่งนะจ๊ะ พรุ่งนี้ก่อนนะ เอาเปียกโจะดีๆนะไอ้
เปียกเดี๋ยวเราเอามามัดเปียกเอาเปียกเปียกเปียกเลย
ศาสตร์ก็ ทาสียังไม่เสร็จค่ะ จะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้ว
อ้าวตอนนี้เสร็จ
แล้วคนเกลือเหรอพี่สัตว์
คนเครื่องรู้เลย
โอ้ยเกระยะ
เอา ผ้ามาดู เอาผ้าเช็ดผ้าเก่ามา เดี๋ยวเช็ดขอบมันก่อนเพราะเดี๋ยวปูนแห้งแล้วเช็ดไม่ออก อืม
เนี่ยก็เราโอเคพี่นะปะ
อืม คือมันไปเลย ระดับลูกดิน สามครุ
โอบกะโย ข้าศึกโจมตี ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เออเจอไอ้ซาดจะพี่กินเลยไหมเจ็บหูเลยแบบนี้
โอเค สวยงาม
เธอเป้าแต่ว่าเธอเธอเป้าตัวกี่
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ติดตั้งสุขภัณฑ์